ปิดดีลเรียบร้อยนะครับ ยืนยันอย่างเป็นทางการแล้ว ว่า Siri ที่อยู่ใน Apple นะครับ เดี๋ยวมาเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยเขาจะใช้นามสกุล Gemini พี่หลามมี 3 ช่อง เรื่องไอทีก็ล้ำหน้าโชว์ เรื่องรถก็ช่องขับรถดีๆ และเรื่องอวกาศก็คือเรื่องเล่าอวกาศติดตามกันทั้ง 3 ช่องนะครับ อ้าวนี่มันเป็นการส่งออกลูกสาว
อ๋อ อืม
Siri ของเราไปแต่งเข้าบ้าน
ครับ
Google แล้วก็ไปแต่งงานกับ Gemini
ใช่แล้วก็เอาเทคโนโลยีอะไรมาใช้ <laughs> กลับมาเป็น AI
กลับมาเป็น AI ตัวใหม่
ทำงานเบื้องหลังนี่ Siri Powered by Gemini
<laughs> มันจะมีคำนี้เลยเหรอ
<laughs> ไม่รู้อ่ะก็อาจจะมีก็ได้นะ
เฮ้ย Power by Gemini เลยเหรอ
เออ Siri แต่ Power by Gemini นะ
คือ อ่ะผมยังไม่รู้รายละเอียดนะแต่ผมบอกก่อนเลยว่าถ้าสมมติ
ครับ
Google ไปขอให้ Apple บอกว่า
อืม
ต้องต่อท้ายว่า Power by Gemini นะ
อือฮึ
แสดงว่า Google อ่ะต้องลดค่าบริการเนี้ย ไม่ต่ำกว่า 250 ล้านดอลลาร์ต่อปี
อ่าซึ่งตัวเลขเนี่ยยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมา
ไม่มีใครเปิดเผย
ใช่อย่าง Google เองอะพี่ News from Google ครับเขาก็เพิ่งออกมาพูดว่าเนี่ยเราทำการดีลกันเรียบร้อยแล้วจับมือกันเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ครับ
แต่ไม่ได้มีรายละเอียดตัวเลขใดๆนะครับ
ครับ ก็เป็นข่าวลือมาสักพักหนึ่งเนาะ
ใช่
ว่า Apple เนี่ยพยายามหาไปเจรจากับ OpenAI ก็ไม่ได้
อืม
ไปเจอ Microsoft กักท่าไว้ Copilot เขาก็ใช้
ครับ
GPT อยู่
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะเขาก็ไม่อยากให้มันซ้ำกันใช่ไหมฮะพอ
อืม
Apple อกหักจาก GPT มาก็ไม่รู้จะไปหาใครก็หาเอา Gemini แล้วกัน Google
ซึ่งเราก็เคยเหมือนเคยอ่านข่าวที่มีข่าวลือๆมาเนาะที่เขาจะมาฝั่ง
ใช่
Gemini อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เพราะว่าจริงๆแล้ว Apple กับ Google เนี่ย
อืม
เขาดูเหมือนคู่แข่งกันก็จริงนะ แต่เขาก็ร่วมงานกันหลายเรื่อง
ใช่ครับ
นะ อย่างพวกค่าแผนที่ค่า
อ่า
ข้อมูลในการค้นอะไรเงี้ย พวก Search Engine อะไรเงี้ยเขาก็จ่ายเงินกันอยู่ปีละเป็นพันล้านนะ
ครับผม
นะฮะวางบิลกันอยู่ทุกปีอยู่แล้วแต่ปีหน้าก็วางเพิ่มอีกเข้าไป
อืม
ค่า Gemini มาอยู่ใน Siri
ไม่น่าถูกเท่าไหร่ด้วยนะอันนี้รายละเอียดข่าวพี่เขาบอกว่า Apple กับ
ครับ
Google เนี่ยได้ลงนามข้อตกลงร่วมมือกันเป็นระยะยาวแบบหลายปีด้วยนะ
นั่น หลายปีหลายปี
โดยมี Apple Foundation Model รุ่นต่อไปเนี่ยจะใช้พื้นฐาน
<coughs> ครับ
โมเดลจาก Gemini
อืม
แล้วก็เทคโนโลยีคลาวด์ของ
ครับ
Google ด้วย
ครับ
แล้วไม่เพียงเท่านั้นพี่ไอ้โมเดลพวกเนี้ยมันจะช่วยขับเคลื่อน Apple Intelligence ในอนาคตรวมถึงพวก
ใช่
Siri เวอร์ชันใหม่เออปีนี้เขามีข่าวลือ Siri ว่าจะเปิดตัวเวอร์ชันใหม่ในปีนี้ด้วยนี่
ก็นี่แหละ
นี่แหละอ่า
ก็คือลงปากกาแก๊กเดียวเนี่ย
ครับ
จาก Siri เด๋อๆเนี่ย กลายเป็น AI เลย
เฮ้ยพี่จะว่า Siri มันเด๋อได้ไง
<laughs>
มันก็เก่งขึ้นมาแล้วนะ
นี่ผมปิด ผมไม่เคยใช้ Siri มาเป็นเวลาประมาณ 5 ปีแล้ว ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลย
ก็จริงก็ไม่เถียง
นะเป็นวิธีที่ง่ายสุดหลังจากที่ Apple ไม่สามารถประสบความสำเร็จกับแอป
ครับ
Apple Intelligence ได้
อืม
Apple ก็ต้องหาวิธีที่ง่ายที่สุดนะเซ็นแก๊กเดียวแล้วก็ยัด
ใช่
Gemini เข้ามาอยู่ในนั้นเลย
ใช่ซึ่งเขาประเมินแล้วแหละว่าไอ้ Gemini เนี่ยมันน่าจะเป็นรากฐานที่เหมาะสมที่สุดแล้วของ Foundation Model เนี่ย
ใช้คำว่ารากฐานด้วยนะ ไม่แล้วคุณไม่คิดจะมีรากฐานเป็นของตัวเองเลยเหรอ
เฮ้ย
คุณจะพึ่งพาเขาไปตลอดเหรอ
พี่อย่าลืมสินี่คือใครนี่คือ Apple
Apple
เรามาช้าแต่ถ้าพอเรามาเสร็จมาทีหลัง
อ๋อเดี๋ยวเข้าสิงไง
เดี๋ยวมาแซงฟัง
เข้าสิง Gemini ปุ๊บแล้วเดี๋ยวโคลนลูกออกมา
คนลูกออกมา
เป็นอีกชื่อหนึ่ง
อ่า
นะ
แล้วก็มา พอสิงสู่อะไรเสร็จเรียบร้อย
จาก Siri พอโคลนออกมาปุ๊บออกมาได้ลูกชายชื่อสิริศักดิ์
อืม โอ้ชื่อไทยชื่อดูไทยไทยเนาะเออแล้วไอ้ Siri ศักดิ์เนี่ยมันก็จะแบบโอ้โหเก่งเหนือรุ่นพ่อรุ่นแม่เลย
เอาแน่นอน
นี่ Apple เขาแนวทางนี้มาตลอด
Apple เขาเป็นอย่างนี้
ครับผม
นะฮะถ้าคิดเองไม่ได้เราก็ไปยืมใครสักคนมาเป็นพวกเรา
ครับผมเออแล้วมี ความเห็นจากคุณอีลอนมัสก์ด้วยนะพี่หลังจากได้อ่าน
ครับ อุ้ย
Google นี้
เอาทำไมอ่ะเขาอิจฉาทำไมไม่มาเซ็น
เขาบอกว่า
Grok กับผมล่ะ
อ้าว
Siri จะได้ gen รูปโป๊กันลงเหมือนในทวิตเตอร์
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้ไม่เอา
นี่ตอนนี้หลายประเทศนะอินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยเขาแบน
ครับ
X แล้วนะ
ใช่เขาแบนกัน
เพราะว่าไอ้ Grok เนี่ยมันไป รุนแรงอ่ะ
ใช่ครับ
ไปบูลลี่อ่ะไปเป็นแบบ sexual
sexual harassment
นะอังกฤษก็กำลังจะเล่นงานอีลอนมัสก์นะ
อืม
อ่ะเขาให้ความเห็นมา
เขาเห็นเขาให้ความเห็นเกี่ยวกับการร่วมมือนี้ว่าเหมือนจะเป็นการรวม ศูนย์อำนาจที่ไม่สมเหตุสมผลสำหรับทาง Google เท่าไหร่เพราะ Google เนี่ยก็มี Android กับ Chrome อยู่แล้ว คือในของเขาพี่เป็นการวิจารณ์ว่า Google มันมีอำนาจมากเกินไปในแง่ของเทคโนโลยีที่แบบบริษัทอื่นๆอ่ะมันจะสู้ได้ยาก ก็เลยกฎหมายผูกขาดของบ้านเขา
อีลอนกลัวอะไรอ่ะ คือ ผมก็งงนะ
ครับ
คือถ้าอีลอนจะบอกว่า Google เขาก็เจ๋งอยู่แล้วเขาไม่จำเป็นต้องมี
อ่า
Siri อยู่ แล้วถ้า Google มี Siri
อืม
มันน่ากลัวขึ้นตรงไหนอ่ะมันก็เท่าเดิมปะ
ก็จริง
Siri มันไม่ใช่ขีปนาวุธแบบ18หัวเจอริโก้ของ ไอรอนแมนนี่
ก็จริง Siri เอาจริงมันไม่ได้เก่งอะไรอะนะ
ใช่ใช่
ไม่น่ากลัวหรอก
กังวลอะไรเอาก๊อกของคุณให้หายลามกก่อนเถอะอีลอนเอ้ย
มันไม่ได้ไงมันเป็นเปิดเผยไงเขาแบบฟรีฟรีสไตล์
เอาแต่จริงๆนะผมว่าไอ้ Grok ไม่เท่าไหร่นะ
ครับ
ไอ้ X เนี่ย
เออ
นะฮะมันสมชื่อ X เข้าไปทุกวันนะ
อ่า
ทุกวันนี้จะเป็นแหล่งโลกีแล้วนะ
โอ้โห
ผมจะไม่ให้ลูกผมเล่น X แล้วนะ
อืม
เพราะว่ามันคือแหล่งโลกีแหล่งมั่วสุมชัดๆเลย
ใช่
นะฮะแหล่งโซเชียลมั่วสุม <laughs> ใครมีลูกมีหลานอย่าให้เล่นไอ้ Twitter หรือ X นะครับมันไม่ดี
เอออย่าไปหานะแอคลงแอคล็อกอะไรอ่ะ
มันไม่ดีเลยมันโสมมมากไอ้นั้นนะฮะนี่เดี๋ยวพูดปุ๊บเดี๋ยวคนเล่น X มันลุมด่าผมอีก <laughs> อ่ะจบไหม
จบแล้วจบแล้ว
เพราะว่ายังไม่มีฟีเจอร์อะไรให้ดู
ยังไม่มีครับ
ต้องรอเปิดตัวก่อน
ต้องรอเปิดตัวก่อน
อ่ะเราคอยดูนะฮะนางสาว Siri นามสกุล Gemini จะเป็นยังไงต่อไป